ครับแล้วก็มาถึงช่วงเปิดงานนะฮะโดยประธานโต้งของเรา
เรื่องอื่นค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันกินเหล้ากัน ขอให้ทุกคน10 ปีครับไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้เดี๋ยวขอ10 ปีตีหนึ่งก่อนครับขอให้ทุกคนมีแก้วเหล้าอยู่ในมือครับ มีไหมครับ มีไหมครับใครยังไม่มีป้อมมีเหล้ายัง โอเคนะครับขอให้ทุกคนจงมีความสุขมากๆนะครับใน ครบรอบ10 ปีที่เรารู้จักกันมาทั้งหมด10 ปีแล้วนะครับ ใช่ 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 อันดับต่อมานะครับก็คือ เดี๋ยวไขข้อข้องใจนิดนึงนะครับ บางครั้งแล้วเพื่อนบางคนก็ไม่ค่อยได้มางานเลี้ยงรุ่นเท่าไหร่ นะครับอันดับแรกที่อยากจะบอกคือว่า ขอให้ ทราบนิดนึงว่าตั้งแต่เราจัดงานเลี้ยงรุ่นมาเนี่ย ก็คือเพิ่งมีวันนี้ที่ได้กำไร นะครับก็คือเริ่มมั่นใจขึ้นว่า เพื่อนเริ่มมีฐานะการงานที่ดีขึ้น มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือค่าบัตรอะไรก็คนที่จัดก็เลยกล้าที่จะเก็บมากขึ้นนะครับแล้วเงินเลี้ยงรุ่นเราก็ยังเงินรุ่นเราก็คือยังเหมือนเดิมก็คือมีอยู่ 50,000 เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถ้าอย่างที่เพื่อนตี้พูดเมื่อกี้คือว่าถ้าจะให้มันมากขึ้นเนี่ย ซึ่งไอเดียผมที่เคยคุยกับทาง อูหรือว่าหลาย ๆ คนก็คือ เท่าที่มีไอเดียเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยก็คือว่าอยากจะขอว่า ใน1 ปีอย่าง ที่ตี้พูดมาเนี่ยคือว่า1 ปีเนี่ยขอให้แต่ละห้องเนี่ยจัดงานเลี้ยงห้องได้ไหม ขอแค่นี้เอง เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดแต่ละห้องเนี่ยดึงเพื่อนของตัวเองเข้ามาอยู่ในห้องตัวเองได้แล้วเวลามางานเลี้ยงรุ่นเนี่ยก็คือมันก็จะมีคนเยอะขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถดึงเพื่อนเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้ว ผมว่ามันน่าจะมีผลทางธุรกิจ บางอย่างที่เราทำงานอยู่ด้วยได้ นะอย่างเช่น ผมเชื่อว่า เราน่าจะสามารถหาประโยชน์ เราทุกคนเนี่ยสามารถน่าจะสามารถหาประโยชน์จากเพื่อนในนี้ได้ใครทำธุรกิจอะไรใครทำอะไรยังไง
มันแบบ
ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าให้ มาใช้ระยะเวลากันมากเนี่ยคงจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมคิดว่าการที่เรามาเจออย่างเงี้ยก็คือมัน relax ดีอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็คืออยากจะมาคุยอยากจะไร้สาระ แต่ในความไร้สาระนั้นน่ะถ้ามันมีสาระแทรกเข้าไป ผมว่ามันก็คงจะดีขึ้น นะครับ ในส่วนที่ว่าคุณจะได้ประโยชน์จากงานนี้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คือว่าคุณต้องมองว่าตัวคุณเนี่ยทำอะไรอยู่ และเพื่อนคนไหนเนี่ยที่สามารถจะช่วยคุณได้ คุณก็เดินเข้าไปหา ผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่าช่วยกันได้เนี่ยช่วยอยู่แล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยคือคุณต้องดิ้นรนขวนขวายตรงนี้เอง แต่ว่าการที่เราจะช่วยกันได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถ ดึงเพื่อนเข้ามาได้เยอะ เท่าไหร่ก็คงจะเป็นการดี นะครับ ยังไงผมขอฝากว่าแต่ละห้องนะครับ ขอให้จัดงานเลี้ยงห้อง จัดงานเลี้ยงห้องตัวเองสักปีละครั้งก็ยังดี นะเอาสักประมาณกลางปีก็ได้ เพราะว่างานเลี้ยงรุ่นเนี่ยจะมีช่วง ปลายปีอยู่แล้ว นะ ครับ แล้วก็ ในส่วนว่าถ้าเกิด ว่าปีหน้าเนี่ยมีเพื่อนมาเยอะขึ้น เนื่องจากคุณจัดงานเลี้ยงห้องแล้วเนี่ย จัดงานเลี้ยงห้องแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาเยอะขึ้นได้กำไรแล้วเนี่ย คุณจะเอาไปช่วยเหลือน้องที่แผนกหรือไงก็อันนั้นก็ค่อยมาคุยกันปีหน้านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้คือว่าไม่มีน้องให้เราช่วยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่มีปวสแล้ว นะครับ ปีหน้าจะเป็นปีแรกที่เป็นปริญญาตรี4 ปี ไม่มีแล้วครับ จบที่50
โอ้สวยเว้ย
แล้วก็51นี่ไม่มีเรา ลงท้ายด้วย1รุ่นสุดท้ายก็คือ41นะครับ ส่วนปีหน้าเนี่ย ที่มี4 ปีเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ทำนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง นะ แต่ว่าไอ้เงินตรงเนี้ยถ้าเกิดได้กำไรเพิ่มขึ้นปีหน้าถ้าเกิดมีคนมาเยอะขึ้นก็คงค่อยมาคิดกันว่าจะทำอะไรได้บ้าง ผมเชื่อว่า โอเคว่าส่วนหนึ่งคือเพื่อนหายไปอย่างที่ตี้พูดถูก แต่คุณอย่าลืมนะ ว่ามีเพื่อนบางคนที่กลับมา โฟกลุกขึ้นหน่อยครับโฟกครับ มีเพื่อนบางคนที่กลับมาครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สังคมตรงนี้ มันยังสามารถที่จะดึงดูด พวกเรากลับมาได้
กลับมาจากรัสเซียได้ก็บุญแล้ว
เพราะฉะนั้นคือผมไม่อยากให้เพื่อนกังวลว่าเพื่อนจะหายไปนะครับ ก็คือเพื่อนยังไงก็คือเพื่อนสักวันมันต้องกลับมานะ แต่ว่าคนที่อยู่นะตรงเนี้ยเราก็ขอให้ร่วมแรงร่วมใจมากันทุกปีนะครับ แล้วก็ ปีหน้ายังไงก็เกิดคุณจัดงานเลี้ยงห้องเสร็จแล้วเพื่อนน่าจะเยอะขึ้นนะ ห้องกอเช้าคงต้องไปทำการบ้านเหมือนกันห้องผมเพราะปีนี้ก็มาแค่10นะครับ เพราะฉะนั้นห้องกอบ่ายไม่ต้องซีเรียสนะครับ กอเช้ามามากกว่านิดเดียวเอง
ใครบอกรออยู่หน้างานอีก3
น่าเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นแต่ละห้องก็ขอให้ฝากไปทำกันบ้านตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเรื่องหนึ่งคือ เดี๋ยวลืมขอให้ทุกคนตบมือดังให้ห้องกอบ่ายหน่อยครับ เพราะว่า บอกตรงๆว่าถ้าวันนี้ไม่มีห้องกอบ่ายคือไม่มีวันนี้แน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้ว นัดหมายไว้เนี่ยคือไม่ใช่ห้องกอบ่ายเป็นคนจัด แต่ว่าเป็นคณะกรรมการของรุ่นแล้วก็ไม่รู้หายกันไปไหนหมด เราก็เลยให้กอบ่ายช่วยจัดให้ก็ถือว่าจัดได้เยี่ยมมากแล้ว ซึ่งวันนี้ก็คงมีภารกิจอย่างหนึ่งคือว่า เดี๋ยวคุณแต่ละห้องส่งตัวแทนมาจับฉลากนะครับ มันจะมีฉลากอยู่มีเบอร์1 2 3 4 ห้องไหนได้เบอร์1ปีหน้า แล้ววนไปอย่างนี้เรื่อยๆ มี4ใบนะครับ ใครได้เบอร์1ห้องไหนได้เบอร์1กอบ่ายก็ต้องจับใหม่หมดเพราะว่าผมคุยแล้ว ห้องไหนได้เบอร์1เบอร์1จัดปีหน้า2ก็ปีต่อไป3ก็ปีต่อไป4ก็ปีต่อไป
แล้วถ้ากอบ่ายจับได้ล่ะ
กอบ่ายจับได้เบอร์1ก็ปีหน้ากอบ่ายจัดไม่มีปัญหาเพราะเขาบอกผมแล้วเขายินดี ขอเชิญตัวแทนห้องขอบ่ายก่อนเลยครับ